คุณรู้หรือไม่ ผู้บริจาค1คน สามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ถึง 8 ราย การบริจาคอวัยวะจึงเป็นการต่อชีวิต และให้โอกาสเพื่อนมนุษย์ในการดำเนินชีวิตต่อไป ปัจจุบันมีผู้ป่วยรออวัยวะมากกว่า 7,000 คน และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกปี ผู้บริจาคอวัยวะมีเพียง 3% ของผู้ที่รอการปลูกถ่าย ซึ่งไม่เพียงพอกับจำนวนผู้รออวัยวะ การปลูกถ่ายอวัยวะคืออะไร และทำไมต้องปลูกถ่ายอวัยวะ การปลูกถ่ายอวัยวะคือ การผ่าตัดใส่อวัยวะจากผู้บริจาค เพื่อยืดชีวิต และช่วยให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ที่โรงพยาบาล Bumrungrad สามารถปลูกถ่ายอวัยวะได้ 3 อวัยวะ และ 1 เนื้อเยื่อได้แก่ หัวใจ ไต ตับ และกระจกตา โดยมีอัตราความสำเร็จมากกว่า 90% อวัยวะต่างๆ จากผู้บริจาคมี 2 กรณี 1. ผู้บริจาคยังมีชีวิตอยู่ โดยผู้บริจาคและผู้รับต้องอยู่ในเกณฑ์เงื่อนไข เป็นเครือญาติโดยสายเลือด หรือสามีภรรยาเท่านั้น 2. ผู้บริจาคเสียชีวิตจากภาวะสมองตาย ซึ่งเกิดจากภาวะแกนสมองถูกทำลาย สูญเสียการทำงานอย่างสิ้นเชิง และถาวร ไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ โดยอวัยวะดังกล่าวได้รับบริจาคผ่านศูนย์รับบริจาคอวัยวะ สภากาชาดไทย ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในผู้บริจาคอวัยวะ สามารถบริจาคอวัยวะได้ที่ ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ สภากาชาดไทย เพราะหนึ่งผู้ให้ให้ได้มากกว่าหนึ่งผู้รับ